สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติก็จะมาทำไส้ครีมคัสตาร์ดเพื่อที่จะทำเป็นซาลาเปาไส้ครีมรวมถึงสิ่วท้อ เพื่อที่จะใช้ในพิธียกน้ำชางานแต่งของน้องสาวนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังยุ่งๆกับงานแต่งน้องสาวนะฮะ ท่านผู้ชมที่ขอสูตรกันเข้ามา เดี๋ยวเชฟชาติจะเร่งทำให้นะครับ ช่วงนี้ก็เอาบรรยากาศการเตรียมงานแต่งมาให้ชมกันก่อนนะฮะ ส่วนผสมของไส้ครีมคัสตาร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเชฟชาติจะมาลงรายละเอียดสูตรให้อีกทีนึงนะครับ ไส้ครีมคัสตาร์ดนะครับก็สามารถนำไปต่อยอดทำเมนูได้มากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูติ่มซำขนมของหวานทำได้หลากหลายเมนูมากนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำส่วนผสมที่เป็นน้ำเทรวมกันในกระมัง เพื่อที่จะผสมส่วนนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีไข่ไก่เนย นมสด นมข้น พอเทรวมกันแล้วเราก็จะใช้ที่ตีไข่ คนไปเรื่อยนะครับ คนเบาๆอย่าคนแรงนะครับ อย่าให้เกิดฟอง หรือว่าเกิดฟองก็ให้มีฟองน้อยที่สุดนะครับ ค่อยๆคนไปอย่างนี้นะครับ ช้าๆไม่ต้องรีบ พอได้แล้วเราก็มาเติมส่วนผสมที่เหลือนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล เป็นแป้ง เป็นนมผง เป็นแป้งคัสตาร์ด ลงได้หมดเลยนะครับ ทำไม่ยากนะครับทำไม่ง่าย แต่ว่าขั้นตอนค่อนข้างที่จะจุกจิกนิดนึงนะฮะสำหรับเมนูติ่มซำ เชฟที่ทำอาหารจีนประเภทติ่มซำนี้ต้องเป็นคนที่ใจรักมากๆเลยนะครับ เชฟชาติเองก็ทำอยู่ไม่กี่ปีนะครับ ก็ย้ายเข้าครัวจีน พอลงส่วนผสมหมดแล้วเราก็มาคน คนช้าๆเหมือนเดิมนะฮะคนช้าๆเบาๆคนไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ คนให้แป้งให้น้ำตาลละลายเข้ากันให้หมดนะฮะ ท่านผู้ชมมีเครื่องนวดแป้ง ใช้เครื่องนวดแป้งผสมก็ได้นะครับ ใช้เบอร์ช้าตีไปเรื่อยๆนะครับ อย่าใช้เบอร์แรงนะฮะ พอได้แล้วเราก็มาเติมเป็นสีผสมอาหารได้ตามชอบ เชฟชาติจะไม่ให้สีจัดจนเกินไปนะครับ จะให้สีออกเหลืองๆนวลๆท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ตามใจท่านผู้ชมเลย ไม่ผิดสูตร ได้แล้วก็นำมาเทลงกระมัง หรือภาชนะที่จะนำไปนึ่งนะครับ ที่สามารถลงซึ้งได้ กระมังที่เราผสมไส้ใหญ่เกินไปนะฮะ ไม่สามารถลงซึ้งได้ ได้แล้วก็ลงใบเตย 2-3 ใบ เพิ่มความหอมนะฮะ ยีๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็นำไปนึ่งกันครับ ใช้ไฟกลางในการนึ่งประมาณ 35 นาทีถึง 40 นาที เปิดฝาคนทุกๆ 10 นาทีถึง 15 นาทีนะฮะ ประมาณ 3 รอบ เท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับไส้ครีมคัสตาร์ดหอมๆ อร่อยๆ สามารถนำไปต่อยอดทำเมนูได้มากมาย เสร็จงานแล้วเชฟชาติจะมาลงรายละเอียดให้อีกทีนะครับ EP นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ